จังหวัดลำพูนเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่นำร่องการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน อาทิ สวนลำไย สวนมะม่วงที่สร้างผลผลิตออกสู่ทั้งตลาดไทยและความต้องการของตลาดต่างประเทศ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับชาวลำพูนอีกด้วย นางวิไลอุตสาเกษตรจังหวัดลำพูน เปิดเผยว่าทางเกษตรจังหวัดลำพูนได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในทุกระดับ ทางจังหวัดลำพูนในปีนี้ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต แต่ทางเกษตรจังหวัดลำพูนยังลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรและภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนรองรับเพื่อบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้น
ในส่วนของในช่วงฤดูแล้งนี้นะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนนะคะเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเฝ้าระวังในเรื่องของเอ่อเอ่อการดูแลรักษาพืชหลักของเราโดยเฉพาะไม้ผลนะคะซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของเราว่าในช่วงฤดูแล้งนี้เราจะมีการรับมือกับ ภัยแล้งนี้ได้อย่างไร
นายพิทวัฒน์สุสิงหา หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต กล่าวว่า การร่วมประชุมชี้แจงการบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้านการเกษตรในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน รวมพื้นที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม ไร่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการจัดสรรน้ำให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็อยากจะให้เกษตรกรตระหนักถึงน้ำนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเราจะมีน้ำเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ไม่เป็นมันก็จะเป็นผลเป็นโทษต่อตัวพืชด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพก็จะได้ ผลผลิตที่มีคุณภาพด้วยครับผม
ทางด้านนายมงคลหมื่นอภัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ ประธานแปลงใหญ่ลำไยตำบลน้ำดิบ ได้พาทีมงานเข้าเยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้ง ในสวนลำไยของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลน้ำดิบ ที่ชาวเกษตรกรในพื้นที่ได้ประสบความสำเร็จกับการจัดการน้ำในสวนลำไย ที่จะส่งผลถึงผลผลิตของลำไยให้มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถส่งออกและทันต่อความต้องการของท้องตลาดได้
แล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน เมื่อการรวมกลุ่มแล้วก็ของงบประมาณมาเจาะน้ำ โดยกลุ่มนั้นต้องมีการรวมกลุ่มตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไป เป็นวิสาหกิจ โดยกลุ่มนั้นก็มีการรวมหุ้นรวมกลุ่มกันมีวัตถุประสงค์ในการทำเพื่อน้ำเพื่อการเกษตรลำไยเป็นหลัก ครับดังนั้นในส่วนนี้ก็ให้มาเจาะน้ำแล้วก็สูบน้ำแบ่งเวลาครับ แบ่งเวลาให้กันให้กัน ว่าคนนี้วันนี้ใส่ไปนะทีนี้ต่อไปแล้วก็ใส่ต่อ เราว่าในเบื้องต้นล่ะเราใช้กี่ชั่วโมงนะบางแปลงเนี่ยมีห้าต้นเงี้ยใช้สักครึ่งชั่วโมงก็จบละ จะลงทุนเป็นแสนก็ไม่ได้ แต่เรามาลงทุนร่วมด้วยกัน นี่ก็สามารถดำเนินการได้ เกษตรกรก็อยู่รอดปลอดภัยได้
คุณป้าพัชรินและลุงเสน่ห์ปันวาลี เจ้าของสวนมะม่วงตำบลน้ำดิบ ประสบความสำเร็จจากการบริหารจัดการน้ำในสวนมะม่วง ในพื้นที่ หก ไร่ สามารถผลิตมะม่วงได้ทันตามความต้องการของท้องตลาดได้อีกด้วย
คุณพ่อบริหารจัดการน้ำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อน ตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ได้ขุดสระตอนนั้นเราปลูกไปครั้งหนึ่ง สวนมะม่วงเราทำไปครั้งหนึ่ง แต่ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเราไม่มีไม่ไม่ได้ขุดสระน้ำไว้ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ มาขุดเอาดินตรงเนี้ยแล้วก็ถม ถมให้มันยกสูงขึ้นแล้วก็บริหารจัดการน้ำใหม่คือวางระบบน้ำวางท่อวางสปริงเกอร์ทุกต้น แล้วก็ใช้ระบบวาล์ว ปิดเปิดอ่าเป็น ใช้หลายตัวหน่อยเพื่อที่ว่าเวลาเราให้น้ำเนี่ย เราจะสามารถบังคับน้ำได้ อย่างคล่องตัว จะใส่กี่ต้นก็แล้วแต่ไม่เป็นไร
เกษตรจังหวัดลำพูนประสบความสำเร็จ จากการนำร่องบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน คนธนัทบัวงามถ่ายภาพ ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน